สวัสดีครับคุณพ่อน้องปลื้ม
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อน้องฝ้าย
เรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ลูกๆฉีดวัคซีนกันยังครับ
ยังเลยยังไม่ได้ฉีดเลยครับเพราะว่า กังวลอยู่ครับผม
ผมเองก็ได้รับข้อมูลมาหลายทางครับคุณพ่อ ก็สับสนอยู่เหมือนกัน
ผมว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับคุณพ่อน้องฝ้ายเราลองไปปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับเผื่อว่าแกจะแนะนำอะไรเราได้นะครับแล้วเราจะได้ทำตามที่คุณหมอแกแนะนำ
ในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีเด็กที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วมากกว่า 200,000 คน การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในเด็กนะคะมีประโยชน์ในเรื่องของการลดโอกาสในการติดเชื้อของเด็กในการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในสังคมหรือว่าโรงเรียนนะคะรวมทั้งลดโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคโควิดรุนแรงในเด็กซึ่งมีภาวะที่จำเพาะในเด็กก็คือเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกายซึ่งมีผลกระทบต่อหัวใจหรือว่าปอดของเขานะคะในส่วนสุดท้ายเลยก็คือว่าลดโอกาสการติดเชื้อที่เด็กๆอาจจะติดเชื้อและมีอาการน้อยแล้วไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะดังนั้นเนี่ยการป้องกันโดยการใส่หน้ากากอนามัยร่วมกับวัคซีนเป็นสิ่งที่เราแนะนำค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมีประโยชน์กับเด็กอย่างแน่นอนค่ะ
หมอคะพอดีทราบข่าวมาว่า ถ้าลูกจะต้องฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงเกี่ยวกับหัวใจอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็เลยอยากทราบว่าแม่จะมีความมั่นใจยังไงที่ควรจะให้ลูกฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดไว้หรือเปล่าคะคุณหมอ
อาการที่ต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการที่อย่างใกล้ชิดก็คือ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก มีอาการเหนื่อยหอบ ใจสั่น หรือมีอาการหมดสติเป็นลม ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและหายได้เองภายในเวลา 3-4 วัน
ขั้นตอนการเข้ารับบริการการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กนักเรียนคือ 1. ทำบัตรและเช็คสิทธิ์ 2. ซักประวัติ ตรวจเช็คใบแสดงความจำนง 3. ฉีดวัคซีน 4. แนะนำการสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน 5. สังเกตอาการ 30 นาที และคำแนะนำสำหรับฉีดวัคซีน 1 7 และ 30 วัน
ตอนนี้ให้สังเกตอาการก่อนนะคะว่าเรามีอาการเวียนหัวไหมมึนหัวนะคะใจสั่น นะคะแน่นหน้าอก นะคะหรือว่ามีผื่นขึ้น นะคะต้องให้รีบแจ้งพี่เลยเพราะว่าจะมีพยาบาลเดินดูอยู่ตลอดภายใน30นาทีนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะคะทีนี้หลังจากที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราไม่มีอาการอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะครบ30นาทีจะให้กลับบ้านแต่ว่าหลังจากที่หนูกลับไปที่บ้านแล้วค่ะนะคะ1วันนะคะเราจะมีระบบเตือนของในหมอพร้อมจะมีพี่ๆพยาบาลแนะนำในเรื่องของการลงในแอปหมอพร้อมนะคะก็จะมีการเตือนเราทุกวันถ้าเรามีอาการผิดปกติอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นมีแน่นหน้าอกนะคะหายใจไม่อิ่มนะคะเวียนหัวมาก นะคะอ่อนเพลียไม่มีแรงเนี่ยค่ะให้รีบกลับมาโรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านนะคะและอีกอันนึงที่จะต้องระมัดระวังก็คือว่าภายใน7วันเนี่ยค่ะสัปดาห์แรกเนี่ยค่ะการออกกำลังกายพวกเราเป็นเด็กๆเนาะดังนั้นการออกกำลังกายที่หนักๆเนี่ยค่ะที่ใช้แรงเยอะๆเนี่ยให้หลีกเลี่ยงก่อนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้หัวใจเราทำงานได้เยอะมากขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยได้ให้การดูแลอย่างดีมากๆ มีการทำงานอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีการรักษาระยะห่างอย่างดีเลยค่ะดำเนินการไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ตอนที่หนูเข้ารับการฉีดเนี่ยหนูก็รู้สึกกังวลนิดหน่อย เพราะว่าเป็นวัคซีนที่หนูไม่เคยฉีดมาก่อน แต่ทีนี้พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ปวดไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ หลังจากที่หนูได้นั่งดูอาการมาสักพักเนี่ยหนูก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย หนูก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาฉีดวัคซีนด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ